สวัสดีครับ เก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับ คลิปนี้เป็นคลิปอยู่ในงานประกวดพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะครับ พุทธศิลป์สุโขทัย ในมาตรฐาน พี เอส ซี เอ ซึ่งจัดโดยมูลนิธิพลังบุญ องค์ที่เราจะดูวันนี้นะครับเป็นองค์ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ แล้วเนื้อหาก็เป็นพระหนึกแกร่ง เป็นพิมพ์สุโขทัยกำแพงเพชร ซึ่งต้องบอกว่าเราดูเราจะได้ความรู้และความหลากหลาย และที่สำคัญนะอย่าลืมนะครับ ดูเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเอายอดวิวยอดไลค์นะครับ มาคำนวณร่วมกับลิงก์ในการโหวตนะครับ ซึ่งจะเป็นอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ให้ท่านเข้าไปดูด้วยนะครับเดี๋ยวอย่างไรเราไปชมพระด้วยกันครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะเป็นพระสมเด็จ วัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่ก็คือมีชายจีวรนะครับ สุโขทัยเกศทะลุซุ้ม กำแพงเพชรก็จะเป็นแบบผ้าซุ้ม นะครับ นี่เป็นกำแพงเพชรใบหน้าเสี้ยมนะครับ เป็นข้าวหลามตัด มีกรอบกระจกอันนี้อยู่ในตำแหน่งปกติ Golden Ratio นะครับ หมายความว่าที่เหลือตรงนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ลักษณะของพิมพ์นี้พระจะผอมนะครับ มีร่องสังฆติอยู่ตรงกลางนะครับ ซุ้มหักมุมนะครับ ไม่สมมาตร แล้วฐานเขียงนะครับ ด้านซ้ายมือเราขวางพระเฉียงขึ้นเล็กน้อยนะครับ เห็นไหมฮะ เชิดขึ้นและเฉียงลง ด้านนี้สอบตรงนะครับ พระมีแข้งสันชัดเจนนะครับ เป็นข้อเท้าซ้ายอยู่เหนือเข่าขวานะครับ เดี๋ยวลองดูไปพร้อมกันนะครับเนี่ย เนื้อครับเป็นเนื้อแบบหนึกแกร่งนะครับ เนื้อลักษณะนี้ก็คือด้านหลังเนี่ยเราก็จะพบไม่ผิวสังขสังขยานะครับ ก็จะมีลักษณะพวกที่เป็นรอยปูไต่นะครับ ก็จะเจอในเนื้อลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ขอบข้างตัดเรียบนะครับ เรียบก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะเป็นพระใหม่นะครับ เก่าก็มีนะครับ และตรงนี้เรียกว่า เห็นไหมครับ พาดซุ้มนะเวลารูปจะนูนขึ้นนะครับ แข้งสันนะครับ จะเห็นลักษณะข้อเท้าซ้ายขึ้นมานะผิวก็คือชัดเจนและเป็น ลักษณะของปูนเปลือกหอยที่เป็นลักษณะหนึกแกร่งเวลาส่องกล้องกำลังสูงนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ จะมีลักษณะเหมือนกับเขาเรียกว่างาช้างนะครับ คือลักษณะพระนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามี ตัวของผลึกอยู่ด้วย นี่ก็เป็นมวลสารที่ครบนะครับ องค์นี้ถือว่าสวยนะครับ แล้วก็ นี่ครับผลึกที่ว่าก็จะมีลักษณะมันเงาอย่างนี้นะครับ องค์พระเนี่ยเห็นไหมครับผอม มีร่องสังกตินี่เป็นสุโขทัยกำแพงเพชรนะครับ มวลสารนะมีทั้งผงวิเศษ พระสมก่อ ด้านหลังนี่จริงๆเนี่ยดูดีๆเนี่ยเกือบจะแตกลายสังคโลกแล้ว แต่มีความหนึกก็คือมีการหดอยู่นะครับหนึกแกร่งนะครับ ส่วนผิวอย่างที่บอกครับ ถ้าเราซูมเยอะๆนะครับ ส่วนที่เป็นส่วนที่เป็นสันนูนขึ้นมาเนี่ย จะมีความมันเงาเนี่ยเอาจะเหลืองนะครับลักษณะเหมือนกับเหลืองงาช้างนะครับ อย่างนี้นะครับ ขาวงาช้างอีกแบบนะครับ แต่ว่าผิวเนี่ยเราดูอย่างเงี้ยเราจะมีความรู้สึกมีความนุ่มตาอยู่ด้วยนะครับ เป็นกลุ่มที่จะมีส่วนผสมกลุ่มที่เป็นธัญพืชต่างๆ ข้าวกล้วยเนี่ยก็จะมีนะครับ เนื้อเนี้ยก็ถือว่า เป็นเนื้อหนึกนะครับหนึกหนึกแกร่งนะครับ ถ้าหนึกนุ่มเนี่ยก็จะมีส่วนของพวกผงเกสรอยู่เยอะนะครับ นั้น ในส่วนตรงนี้นะครับถือว่าองค์นี้มีความสวยงามแล้วก็รายละเอียดเนี่ยพวกกลุ่มเหล็กไหลไพ่ดำนะครับ เป็นคำเรียกในส่วนมาตรฐานของเรานะครับ ถามว่ามีความหดเยอะไหมมีไม่เยอะเห็นไหมละเอียดนะครับเพราะว่าเนื้อเป็นเนื้ออีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ผงวิเศษทั้งห้านะครับองค์นี้จะเห็นชัดหน่อยมีกระจายทั้งองค์นะครับเพราะว่าพระในผิวออกสีน้ำตาลเล็กน้อยนะครับ นะครับเห็นไหมครับว่าพระเนี่ยมีความสวยทีนี้เราดูเนี่ยเราจะเจอซ้ำๆกันนี่แหละแต่ว่าคนละแม่พิมพ์ครับแต่อยู่ในกลุ่มพุทธศิลป์ถ้าท่านดูเรื่อยๆเนี่ยจะได้ความรู้ในเรื่องของพิมพ์ครับส่วนเรื่องเนื้อหาการตรวจเนี่ยดูในคลิปอื่นๆและที่สำคัญนะครับ คะแนนนะครับเจ้าของพระอย่าลืมนะครับเราจะเอายอดวิวยอดไลค์แล้วก็คะแนนการโหวตเนี่ยมาคิดร่วมกันเพราะฉะนั้นใต้คลิปนี้นะครับจะมีคำอธิบายอยู่นะครับให้เอาลิงก์นั้นส่งไปให้ผู้คนโหวตนะครับ ก็ติดตามชมให้ครบนะครับทุกองค์ที่ส่งประกวดครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ